นี่ก็เป็นสถุปบ้านนางสุชาดา เป็นสถานที่สวยงามสำคัญ วันนี้เขาก็ทำได้สวยงาม ถูกบ้านนางสุชาดา นางสุชาดา ความสวยงาม ธรรมชาติ สถุปบ้านนางสุชาดาก็มีเด็กมารับสิ่งของ คนไทยก็ใจดี ชอบให้ชอบสิ่งของแก่เด็กเด็กก็เป็นผู้ที่อย่างว่านะครับก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาเมื่อมีการให้ก็มีการรับ ก็ไม่เป็นเรื่องไม่ผิดปกติอะไร ส่วนที่สำคัญที่เราที่มารู้มาเห็นความเข้าใจในส่วนต่างๆก็ภูมิใจในเวลาในส่วนที่จะรับส่วน
कौन सा मंदिर बोलते हैं इनको?
โอเค
हम्म?
โอเคโอเค โอเค การบูชา พุทธ สถุปบ้านนางสุชาดา
ขอคำอธิษฐาน ของข้าพเจ้า เป็นจริง ใน7 วัน 7 เดือน
สวย
7 ปี ขอให้ข้าพเจ้า ได้มีโอกาส มามีกรรมในสถานที่แห่งนี้ อีกครั้งหนึ่ง ด้วยการอธิษฐานจิตในครั้งนี้ ขอให้เป็นจริงด้วยเถิด สาธุ